กราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์ธีระภาไลนามค่ะ พระอาจารย์นิรนามค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านในกลุ่มอะค่ะ วันนี้ก็ เหมือนพระอาจารย์เปิดมาเรื่องการรักษาโรคใช่ไหม หนูก็จะคุยเรื่องการรักษาโรคนี่แหละค่ะ เป็นลักษณะของการยึดติดชนิดหนึ่งเหมือนกัน เพื่อนๆพี่ๆคงเคยเห็นอารมณ์อาการความเจ็บใช่ไหม ความบีบคั้น การทรมานเนี่ยค่ะ อันนี้คือลักษณะของการบีบคั้นทางด้านทางจิตใจทั้งนั้นเลย เคยได้มีคำกล่าวไว้ว่าเหมือนจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวไหมคะ นี่คือลักษณะแบบนี้เลยค่ะ จิตเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ การที่จะทำให้จิตยอมรับในทุกขณะว่าเขาไม่เคยเกิดขึ้นมาได้เนี่ย เขาไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยเนี่ย แล้วทำให้เขาเข้าใจว่ามันมีการยึดเกาะในตัวตนเนี่ย เราจะทำยังไงกัน สิ่งที่พวกเราประกาศทำกันณปัจจุบันขณะนี้ค่ะ เราแค่ต้องการบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านในโลกใบนี้ว่า เราไม่เคยเกิดมาเลยอะค่ะ แต่เรามายึดมาเกาะเกี่ยวอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างเป็นตัวเราไปหมดเลย ความจริงพวกเราไม่ได้มาทำอะไรเลยนะคะ พวกเราแค่มาเล่าความจริงในเรื่องว่า ท่านรู้ไหมว่าท่านมีสภาวะที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย แต่ท่านไม่เห็นการหลงยึดเกาะในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ก่อเกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา สิ่งที่เรามาประกาศทำกันหรือมาช่วยดวงจิตดวงวิญญาณทุกสิ่งอย่างอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่คนป่วยที่มีการกังวลใจในความเจ็บปวดนั้น กังวลในเรื่องของความตาย กังวลในเรื่องของการสูญเสีย เนี่ยเป็นสภาวะที่การยึดติดหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า โลกมายามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลย เราไม่เคยเกิดมา แล้วทำไมจิตเราถึงยอมรับว่าเราเกิดมาแล้วเป็นตัวเป็นตน ลองมองเข้าไปในจิตจริงๆว่าความเจ็บป่วยเป็นเราจริงๆหรอ ความคิด นึกอารมณ์ อาการมโนภาพทุกสิ่งอย่างเป็นตัวเป็นจริงหรอ ถ้าท่านไม่ได้ฟังธรรมนี้ท่านจะไม่เข้าใจค่ะ สิ่งที่เรามาสอนก็คือธรรมชาติแรกนั่นเอง ธรรมชาติแรกที่ไม่มีการเกิดขึ้นเลย เรากำลังสอนท่านกลับบ้านนะคะ สอนจากการยึดปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่างที่หลงในตัวตนว่ามีว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอะ ให้ท่านคลายออกมา คลายออกมา ย้อนกลับออกมา แล้วไปสู่ต้นธาตุกำเนิดซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาเลย ฟังดูมันดูเป็นเรื่องแบบ คุณโม้หรือเปล่า คุณเอาอะไรมาพูด คุณพิสูจน์ได้ยังไง คุณโกหกฉันหรือเปล่า เห็นไหมคะ ว่าการที่ใครบางคนที่จะเชื่อในสิ่งที่เราไปเจอของจริงมาแล้วมาเล่าให้คุณฟังอ่ะ คุณไม่มีทางเชื่อหรอกค่ะ แต่คุณต้องพิสูจน์อะค่ะ คุณต้องพิสูจน์ในเรื่องว่า เฮ้ย เขาเห็นแบบไหน เขาเห็นได้จริงหรอ เขาแค่ฟังคำนี้แล้วพิสูจน์ได้จริงๆหรอ มาลองฟังธรรมกัน หนูให้ระยะเวลาเลยอะค่ะ แค่7วันเท่านั้นเอง การฟังธรรม ก็แค่ฟังธรรม แล้วก็รู้ทุกขณะจิตที่เป็น เพราะว่าทุกขณะเราสัมผัสการไม่เกิดได้ทุกขณะจิตเลย แต่ถ้าเรามีตัวมีตน เราก็สัมผัสทุกขณะจิตเหมือนกันว่ามีตัวมีตนทุกขณะจิตเลย ฉะนั้นเห็นไหมคะ ทุกๆขณะจิต ทุกๆเวลา ทุกๆนาที ทุกๆที่เราให้ค่า มีตัวตนหมดเลย การจะออกทุกๆตัวทุกๆตน การออกจากจิตตสังขารทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะออกมันได้ยังไง แสดงว่าทุกๆขณะจิตเราเริ่มค่ะ ขั้นแรกคือการเริ่มก่อน เริ่มสังเกตตัวเองในแบบของคุณนะคะ เริ่มฟังธรรมค่ะ ฟังธรรมของพระอาจารย์ซึ่งเป็นหลักอนัตตาค่ะ ชี้แจ้งให้เห็นตรงที่จุดแก่นอย่างเดียวเลย เวลาท่านส่งกระแสมาคือท่านส่งกระแสความไม่เกิดมาให้คุณตลอดเวลาเลย คุณรับได้เท่าไหนก็ไม่เป็นไรค่ะ รับได้มากได้น้อยก็ผ่านไป คุณเจ็บคุณป่วย ณ ขณะนั้นฟังแล้วผ่อนคลายเบาสบาย มันก็จบไปอะค่ะ การยึดมั่นถือมั่นใดๆ มันเกิดจากจิตเข้าไปรวมตัวแล้วทำให้เกิดการเป็นตัวมีตัวตนเกิดขึ้นน่ะ กว่าจะเป็นตัวตนเราขณะเนี้ย เราต้องใช้เวลาตั้งเท่าไหร่ การที่จะสลายออกมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะช่วยบำบัดเยียวยา ทุกสิ่งทุกอย่างคือการฟังธรรมอะค่ะ ฟังธรรมในแบบที่คุณเป็นนะคะ ฟังธรรมโดยการน้อมตามอะค่ะ หรือว่าใครๆก็แล้วแต่ที่ปฏิบัตินั่งสมาธิ คุณก็ฟังธรรมได้นะคะ ขอให้ฟังธรรมของเรา คุณอยากทำอะไร คุณอยากพิสูจน์อะไร คุณก็ทำในแบบของคุณ แต่คุณฟังธรรมในแบบของเรา คุณจะเห็นความแตกต่างเลย หนูจะบอกเลย สิ่งที่เราสอน สิ่งที่เรากำลังมาประกาศ สิ่งที่เรามากระจายธรรมอ่ะ เราแค่จะบอกว่าเราต้องการช่วยคุณออกจากความทุกข์จริงๆอ่ะ เราไม่ได้ต้องการอะไรอย่างอื่นเลย เราแค่มาบอกมาเล่าว่า เฮ้ยเธอมันมีหนทางอันนี้จริงๆนะ มันมีหนทางที่มันง่ายๆ แล้วมันก็ธรรมดามากเลยเธอ แล้วมันก็ออกได้จริงๆด้วย แล้วเราก็พิสูจน์มาแล้วด้วย ขั้นแรกเดี๋ยวหนูจะเล่าประวัติตัวเองนิดนึงนะคะ ประวัติของหนูเนี่ย คือหนูบอกเลยว่าพอบ้านหนูก็ไม่ได้แบบร่ำรวยอะไรอะค่ะ แต่เนื่องจากว่าหนูดันไปทำงานบริษัทหนึ่งอะค่ะ เป็นไปทำงานบริษัท แล้วเขาก็พาหนูไปเที่ยว รอบโลกเลย ทุกปีจะมีโบนัสไปเที่ยวรอบโลกเลย หนูก็ไปเที่ยว แล้วก็หนูเริ่มรู้สึกว่าหนูอยากอยู่เมืองนอก หนูก็พยายามดิ้นรนเนาะแบบทำยังไงให้ได้มาอะไรอย่างเงี้ย โชคดีมากเลยค่ะ มันมีวีซ่าตัวหนึ่งเป็นวีซ่า working holiday ซึ่งหนูก็ไม่รู้หรอกรุ่นหนูมันจะเป็นรุ่นที่1รุ่นที่2ค่ะ แต่หนูก็ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าข้อมูลมันน้อยมากๆเลย แทบจะไม่แบบแทบไม่รู้ข้อมูลเลยว่าจะต้องทำยังไงแล้วโดนหลอกหรือเปล่า หนูก็ ด้วยเพื่อนที่เรียนอยู่ต่างประเทศประเทศเนี้ย หนูก็เลยศึกษากัน2คนว่าแบบ เขาเรียนจบพอดีแล้วเขาอยาก กลับไปทำงานที่นู่น เพราะเขามีแฟนอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ย หนูก็เลยแนะนำเขาไปว่าเธอลองวีซ่าตัวนี้สิ ฉันลอง หนูก็เลยหาข้อมูลให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วหนูก็เขาก็ไปได้อีกรอบนึงอะค่ะ ต่อมาหนูเห็นแล้วว่าโอเคไปได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยาก แค่สอบ IELTS ผลทดสอบภาษาให้ได้ 4.5 หนูก็เหมือนกันตั้งเป้า ถ้าเกิดหนูสอบ ผล IELTS ให้ได้ 4.5 เนี่ย แสดงว่า หนูมีสิทธิ์ไปเมืองนอกละ จริงๆค่ะ หนูสอบได้ หนูตั้งใจ หนูพยายามหาจุดหมายของหนู แล้วก็หนูไปให้ถึง หนูก็สอบค่ะ สรุป หนูสอบผ่านค่ะ แล้วหนูก็ขอวีซ่าด้วยตัวเองค่ะ แค่หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละ แล้วมาประกอบแล้วก็ประมวลผล แล้วก็มาเสาะแสวงหาในแบบของเรา แล้วเราก็ไปได้ค่ะ ฉะนั้นน่ะสิ่งที่หนูมาเล่าไม่ได้มาอวด แต่หนูจะพูดในลักษณะว่าเราแค่มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วหรือยัง คุณมีเป้าหมายที่ รัดสั้นตรงไหม หนูหาข้อมูล หนูจะบอกว่าหนูใช้เวลาเป็นประมาณ 5-6 เดือน หนูหาข้อมูลเพื่อให้หนู สามารถ ไปเมืองนอกได้ ในตัวของหนูแล้วก็อยู่ได้1ปี แล้วหลังจากนั้นก็คือ continue ได้ยาวเลย ในแบบของหนู ซึ่งหนูหาข้อมูลเองทั้งหมด ไม่มีใครช่วยเลย เห็นไหมว่าจิตอ่ะ มันมีเป้าหมายที่ชัดเจน มันก็จะหา ในแบบของมันที่มันจะเป็น สิ่งที่หนูจะมากล่าวในนี้คือ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วหรือยัง ในการที่จะออกจากโลกใบนี้ หรือว่าคุณทำแบบเล่นๆ ทีเล่นทีจริง แล้วคุณคิดว่าจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะสิ่งการที่เราจะออกจากโลกใบนี้ได้จริงๆเนี่ย มันต้องอาศัยความ จิตตั้งมั่นค่ะ จิตตั้งมั่นทำยังไง จิตตั้งมั่นคือการ ตั้งสัจจะค่ะ คุณกล้าไหมที่จะออกจากโลกใบเนี้ย คุณกล้าจริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณกล้าจริงๆมาพิสูจน์กัน ตั้งสัจจะเลยค่ะ ชาตินี้จะไม่เกิดแล้ว กล้าไหม ถ้ากล้าก็ตั้งสัจจะค่ะ แล้วขอให้เจอธรรมะที่ลัดสั้นตรง คุณอธิษฐานแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวจิตก็จะพาคุณไปเจอเอง เหมือนกับหนูค่ะ หนูก็เคยตั้งจิตว่าชาตินี้หนูจะไม่เกิดแล้ว หนูไปตั้งสัจจะที่อินเดียค่ะ หนูพูดตรงๆ หนูบอกตรงเลย แล้วหนูก็ไม่คิดว่าใดๆก็แล้วแต่ หนูมาเจอธรรมะพระอาจารย์ หลังจากนั้นไม่กี่ประมาณพระอาจารย์เปิดตัวปีที่แล้ว อ่ะ หนูเจอธรรมะพระอาจารย์ แล้วหนูก็ฟัง ศึกษา เข้าใจ เข้าถึง ลึกซึ้ง ลงไปในแก่นของพระพุทธศาสนาสอนอะไร สิ่งที่หนูกำลังจะมาบอกคือหนึ่ง คุณต้องตั้งเจ้าเป้าหมายของจิตค่ะ ถ้าคุณไม่ได้มีเป้าหมายอันแรงกล้า มันก็จะปลิวไปไปมามาค่ะ แต่ถ้าคุณมีจิตที่ตั้งมั่นในการที่จะทำให้สำเร็จในชาตินี้ คุณแค่ตั้งสัจจะค่ะ หรือว่าถ้าคุณป่วย แล้วคุณรู้สึกจากออกจากความทุกข์ของความป่วย คุณก็ต้องตั้งสัจจะ ว่าถ้าการป่วยครั้งเนี้ย นำพาคุณไปสามารถหลุดพ้น ในชาตินี้ได้ ก็ขออนุโมทนากับเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ที่ท่านได้มาทำให้เรามีเหตุ ในการสร้างเหตุให้ฟังธรรม ค่ะ เนี่ยลักษณะของคือทุกคนน่ะจะมีจิตที่ต้องการจะหลุดพ้นอยู่แล้วอะค่ะ เราแค่ตั้งจิตนั้นให้มันแข็งแรง โดยการตั้งสัจจะค่ะ ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้ อยู่ ที่จิต จะเห็นอารมณ์อาการความนึกคิดอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา และจะขอสอน ลูกหลาน เมื่อ ข้าพเจ้าได้ถึงธรรมะนี้แล้ว อย่างแจ่มแจ้ง แค่นี้เองค่ะ ใช้จิตตั้งค่ะ ห้ามใช้ปากตั้งค่ะ การทำงานทุกอย่างอยู่ที่จิตหมดเลย เมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว เราแค่ฟังธรรมค่ะ ฟังธรรมในแบบไหน ก็จะเข้าใจเข้าถึงลึกซึ้งไปเรื่อยๆ ตั้งสัจจะทุกวัน ฟังธรรมทุกวัน แค่นี้ค่ะ รู้ไม่รู้ทิ้ง เข้าใจไม่เข้าใจทิ้ง คุณทำไปในแบบของคุณที่คุณรู้สึกว่าโอเค คุณทำไปแบบนั้นเลย แต่ขอให้คุณตั้งสัจจะกับฟังหมั่นฟังธรรมค่ะ แล้วทุกอย่างคุณจะเป็นผู้พิสูจน์เองค่ะ สิ่งที่หนูมากล่าวคือหนูพิสูจน์ด้วยตัวเองทั้งหมดค่ะ แม้ว่าจะประสบการณ์ชีวิตก็ตาม หรือประสบการณ์ทางโลกทางธรรม หรือใดๆก็ตาม หนูพิสูจน์ด้วยตัวหนูเองทุกอย่างค่ะ หนูไม่เคยหลงคำพูดหรือหลงฟังคำใดแล้วเชื่อเลย หนูพิสูจน์จากจิตทุกคำทุกอย่างตามเหตุปัจจัยที่หนูเป็นคนสร้างทั้งนั้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุให้เราบรรลุธรรมได้ ถ้าเราสร้างเหตุบ่อยๆ สร้างเหตุของหนูคืออะไร 1. ตั้งสัจจะค่ะ 2. ฟังธรรมค่ะ 3. รู้ทิ้ง ไม่รู้ทิ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่แค่นั้นเอง จบทุกขณะ ตื่นรู้เข้าใจในสิ่งที่เป็นที่มา แค่นี้เองอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน มันเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมา มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ มันเป็นเรื่องที่อยู่กับคุณตลอดเวลา คุณพิสูจน์ได้ณตอนนี้เลย ณปัจจุบันนี้เลย สิ่งที่หนูกำลังจะบอกทุกคนคือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ของความทุกข์ความกังวลใจ การบีบคั้น อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอะ เมื่อคุณเข้าถึงแล้วจริงๆอะ ทุกอย่างมันจะไม่ได้เกาะเกี่ยวอะไรกับคุณเลย มันจะไม่ใช่คุณเลย มันจะไม่มีตัวมีตนเลย มันจะโปร่งโล่งเบาสบาย เราแค่มาบอกคุณในแบบที่เราเดินแล้วมันเห็นผลแค่นั้นเอง การที่เราเดินทางอ่ะ มันจะต้องมีผลนะคะ คือถ้าเดินทางโดยไร้จุดหมาย มันก็เสียเวลา เสียเวลาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเรามีผลทางที่ถูกต้องรัดสั้นตรง แล้วมันมีคนที่บรรลุธรรมได้อย่างนั้นจริงๆ เห็นตามความเป็นจริงได้อย่างนั้นจริงๆ มาลองกันค่ะ มาลอง หนูไม่ได้สอนให้เชื่อเลย หนูสอนแค่ หนูแค่ชี้ว่าทางนี้ก็ดี ถ้าคุณสนใจก็แค่เข้ามาฟังธรรมแค่นั้นเอง แล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆค่ะ อีกเรื่องนึงที่หนูกำลังจะอธิบาย โลกใบนี้ หนูไปอินเดียมาแล้ว3ครั้งนะ ทุกๆครั้งไปก็ยังเป็นลักษณะ ของการโดนครอบด้วยระบบอะค่ะศักดินาหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เขาทำให้ ชีวิตเขาต้องอยู่ในขอบจำกัด ของวรรณะค่ะ ซึ่งหนูไปมาหนูจะบอกน่าจะ3 ครั้งนี้ไม่ใช่ไปทุกปีนะอย่างปีละ5แบบอาจจะ5 ปีครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ วรรณะก็ยังอยู่เหมือนเดิม ความยากจนก็ยังอยู่เหมือนเดิม การยึดติดทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เพราะเขา ไม่ได้มีผู้มาชี้ทางออกให้แค่นั้นเอง วันหนึ่งวันนี้เราโชคดีมากที่มีคนมาชี้ทางออกให้เรา ไม่ให้เรา วนอยู่อย่างนั้นน่ะเป็น10 20 ปี100 ปี1,000 ปี 2,000 ปี 3,000 ปี 4,000 ปี 5,000 ปี 10,000 ปี เห็นการเวียนว่ายไหม เห็นความยึดติดไหมเห็นสังคมที่มันไม่สามารถออกมาได้อะ สิ่งที่เราบอกคุณอะคือการตื่นรู้ทุกขณะจิตแค่นั้นเอง ทำยังไงมีวิธีการใดๆที่จะทำให้เราตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน มีเทคนิคอะไรในการตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน ความจริงอยู่แค่นี้ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ คุณตื่นรู้แบบไหนนั่นแหละคุณตื่นรู้ คุณตื่นรู้แล้ว คุณฟังธรรมแล้วมีเอ๊ะสงสัยนั่นคุณก็ตื่นรู้แล้ว คุณฟังธรรมแล้วคุณมีความคิดแล้วเห็นความคิดคุณก็ตื่นรู้แล้ว คุณฟังดิฉันคุณเห็นความคิดปรุงแต่งของคุณ นั่นคุณก็ตื่นรู้แล้ว คุณฟังอะไรก็ตามที่มีเหตุการณ์อะไรก็ตามนั่นคุณก็ตื่นรู้แล้วง่ายไหม แต่แค่คุณจะไปต่อหรือหยุดแค่นี้ เมื่อคุณเห็นความคิดเป็นแค่อารมณ์อาการความนึกคิดอารมณ์แล้วคุณจะต่อยอดไหมหรือคุณจะจบมันแค่นี้ นั่นเป็นสิ่งที่คุณเลือกจิตคุณเลือกว่าคุณจะเอาแบบไหน แต่จิตของดิฉันคือจบทุกขณะ แล้วก็ต่อยอดได้แต่ก็จบ ไม่มีการยึดใดๆเลย ฉะนั้นแสดงว่าการฟังธรรมเป็นเหตุก็คือฟังธรรม จะเข้าใจไม่เข้าใจเข้าถึงก็จบณขณะนั้น จะเอ๊ะอะเออแล้วไงก็จบทุกขณะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แค่จบทุกขณะค่ะ มันไม่ได้ไปต่อแล้วค่ะเมื่อเราจบทุกขณะ การปรุงแต่งเขาก็จะจบ ตอนนี้ถามเมื่อเห็นความคิดคุณถามเข้าไปว่าความคิด มันมีตัวมีตนจริงไหม อาการมันมีตัวมีตนจริงไหม ความคับแค้นใจมันมีตัวมีตนจริงไหม ความอึดอัดใจมันมีตัวมีตนมีไหม มองมันเข้าไปจับมาให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง พอเรามองเหมือนมองเข้าไป มันก็หายไปค่ะ เพราะมันเป็นการปรุงแต่งแค่นั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรอยู่จริง แล้วทำไมเราถึงเชื่อมโนภาพ อารมณ์อาการว่านั่นคือตัวเราของเรา หรือแม้แต่คำพูดที่อาจจะพูดแบบหยาบคาย อันนี้พูดเพราะ แล้วเรายึดว่าอันนี้พูดดี อันนี้พูดไม่ดี ใครเป็นคนยึด ใครเป็นคนชี้นำเราให้บอกว่าแบบนั้นดี แบบนี้ไม่ดี มองเข้าไปค่ะ สิ่งที่พระอาจารย์สอนคือหาต้นตอ หาต้นกำเนิดมัน ว่าต้นกำเนิดของมันน่ะมีจริงไหม หยิบมาโชว์กันว่าต้นกำเนิดมันคืออะไร แสดงต่อหน้าต่อตาทุกขณะ หามันให้เจอค่ะ สิ่งที่หนูจะสรุปรวมทั้งหมดก็คือ 1 ตั้งสัจจะนะคะ 2 คือการหมั่นฟังธรรมค่ะ เท่าที่คุณทำได้ แล้วแต่คุณเลย อันที่3 คือการตื่นรู้ อยู่กับปัจจุบันขณะที่คุณเป็น ใดๆเมื่อคุณตื่น คุณจะเหมือนค่อยๆตื่นขึ้นมาเรื่อยๆ ตื่นขึ้นมาจากฝันเรื่อยๆค่ะ แค่นั้นเอง หนูก็ขอแผ่ธรรมนี้ออกไปให้ไพศาลค่ะ ถึงหัวใจคนทุกคนในโลกใบนี้ค่ะ ขอแผ่สัจธาตุความบริสุทธิ์ทั้งหลายให้ออกสู่ยังสามแดนโลกธาตุ ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทั้งหลาย จงเข้าถึงหลุดพ้น แล้วมาช่วยเรากระจายธรรมอันบริสุทธิ์นี้ เพื่อให้ทุกคนได้พ้นทุกข์หลุดออกจากวัฏสงสารนี้เทอญ สาธุค่ะ